สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผมส่งงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวเล็กนะครับตัวนี้สเปคน่าจะ สามพัน วัตต์ใช่นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สาม กิโลวัตต์หรือว่า สามพัน วัตต์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ นะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับกำลังทดสอบจ่ายโหลดอยู่นะครับนี่ หนึ่งพัน วัตต์ต่อเนื่องนะครับลากยาวสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับนี่ นี่โหลดก็จะเป็นหลอดไฟนะครับหลอดสองร้อยวัตต์ ขนานกันอยู่ห้าหลอดนะครับก็ หนึ่งพัน วัตต์พอดีนะครับ กินกระแสฝั่ง ดี ซี นะครับ สี่สิบห้า แอมป์ที่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ นี่ sine wave ที่ออกมานะครับสวยงามนิ่งกิ๊กเลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะ เส้นคมมากนะครับสวยงามมากตัวนี้นะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นะไม่ได้ทำคลิปซ่อมให้ชมกันนะครับตัวนี้เพราะเนื่องจากว่า กลางวันนะครับปั่นงานนะครับ ทำงานมีผู้ช่วยก็เลยไม่ได้สะดวกถ่ายคลิปซ่อมให้ชมกันนะครับต้อง รันงานตลอดนะครับ โอเคเนาะ นะครับ ก็นะครับใครที่จะส่งติดต่อส่งงานมาซ่อมนะครับก็ช่วงนี้นะครับส่งมาได้เลยนะครับคิวก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ออกเรื่อยๆแล้วนะครับไม่ไม่ติดไม่ขัดแล้วนะครับก่อนหน้านี้อาจจะ ใครที่จะติดต่อมาส่งงานอาจจะแจ้งว่ารอนาน นิดนึงนะครับบางคนรอนานเป็นเดือนแต่ตอนนี้นะครับคิวเริ่มโล่งแล้วนะครับเริ่มเดินทาง คิวงานเริ่มเดินทางสะดวกแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีผู้ช่วยก็มาแบ่งเบาภาระช่วยกันปั่นงานสองคนก็ค่อนข้างที่จะ สะดวกพอสมควรนะครับทำให้งานออกได้เร็วมากขึ้นนะครับใคร จะส่งงานมาซ่อมก็ ตอนนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับก็ยังรับซ่อมเหมือนเดิมนะครับ มีคนโทรถามนะครับว่ายังรับซ่อมอยู่หรือเปล่านะครับผมก็ซ่อมอยู่ทุกวันนะครับส่งงานมาซ่อมได้เลยนะ ยังไงก็นะครับใครจะส่งงานมาซ่อมที่อยู่นะครับที่อยู่เบอร์โทรผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคลิปเลยนะ ทั้งที่อยู่ติดต่อนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ก็ก็ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปเนี้ยนะครับใส่ไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับยังไงก็นะครับดูที่ใต้คลิปนะครับที่อยู่เบอร์โทรติดต่อหรือนะครับก็ add ไลน์มาตรงๆหรือโทรมาเลยก็ได้นะครับที่นะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า สี่ สามนะครับใครจะส่งงานซ่อมนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับซ่อมอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้และเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็รับซ่อมทุกอย่างที่เกี่ยวกับระบบโซล่าเซลล์หรือ Switching Power Supply อะไรประมาณนี้นะครับแต่ต้องบอกว่า Switching Power Supply ซ่อมเป็นบางรุ่นเท่านั้นนะครับก็ติดต่อกัน เข้ามาก่อนนะครับ สอบถามกันก่อน Switching Mo นะครับ โม Switching ที่ใช้กับเครื่องเสียงพวกนั้น สิบสอง โวลต์ตัวนั้นที่เขาโมมาไม่ได้รับซ่อมนะครับ ตัวนั้นผมไม่ได้รับซ่อมนะ แต่รุ่นอื่นๆ ชาร์จเจอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ ส่วนนะครับ ระบบโซล่าเซลล์นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับระบบโซล่าเซลล์ทุกอย่างนะครับ ชาร์จเจอร์ เอ็ม พี พี ที นะครับ กล่อง control ปั๊มน้ำนะครับ ระบบโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็ Inverter off grid ไฮบริด on grid นะครับ ซ่อมทุกอย่างนะครับ ก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับลูกค้าที่จะส่งงานซ่อมนะครับ ยังไงนะครับ ลูกค้าที่จะส่งงานซ่อมแนะนำนะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับ add ไลน์ที่เบอร์โทรที่ผมลงไว้ในใต้คลิปนะครับ แล้วก็เบอร์โทรที่ผมแจ้งไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ add ไลน์จะตอบเร็วที่สุดสะดวกที่สุดนะครับ เพราะนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ผมแฟนเป็นคนคอยตอบแชทคอยตอบลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะครับ สามารถทักแชททักไลน์เข้ามาสอบถามงานซ่อมกันก่อนได้นะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากอ่าฝากไว้อีกนิดนึงคือลูกค้านะครับ ถ้าจะโทรติดต่อผมในช่วงเช้านะครับ อ่าช่างนอนดึกนะครับ ตื่นสายนะครับ รบกวนโทรนะครับอ่าหลังเที่ยงนะครับจะสะดวกสุดนะครับ หลังเที่ยงวันจะเป็นเวลาที่ได้รับชัวร์ๆนะครับ ถ้าโทรมาก่อน เก้าโมงผมจะไม่ได้รับสายนะครับ ผมจะเริ่มงาน ที่ เก้าโมงเช้านะครับ ยังไงถ้า จะติดต่อช่างก็โทรหลัง เก้าโมงเช้าหรือให้ชัวร์ที่สุดก็โทรในช่วงบ่ายนะครับ ยังไงได้รับชัวร์ๆก็ช่วงบ่ายนะครับ ถ้าไม่ใช่ผมรับก็อาจจะเป็นแฟนผมรับนะครับ ติดต่องานซ่อมก็แจ้งที่แฟนหรือมีธุระจำเป็นต้องคุยกับช่างก็นะครับ ขอคุยกับช่างได้เลยนะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ